น้องครับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะครับ บ้านหนองพงทุ่งใหญ่นะครับ
อ๋อจะ
นี่ครับผลงานของแกครับกระชายในกระสอบนะครับ
จะจะจะทำตัวอย่างใช่ไหมจะบอกว่าทำไมหลักการและเหตุผลว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ปะ
มันง่าย
ลำบากครับลำบากที่ทีเดียว
อ๋อ ลำบากเรื่อง
ลำบากทีเดียว
ลำบากคือหาดิน
ก็คือ มาหาดินมันมันดินครับเราไม่ได้ไปหาบนฟ้า
อืม
มันก็อยู่บนดินก็เอารถไถกองรวมเสร็จแล้วก็
อืม อืม
ใบไม้มูลสัตว์อะไรเราก็เท้าเท้าไม่ใช่ใช้คนนะ
คลุกคลุกคลุกรวมกัน
อ่าก็รถไถกบไปกบมาแล้วก็นะครับกองมาอย่างนั้นอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ค่อยทยอย ต่อกระสอบ
อืม
ลำบากลำบากทีเดียว
แต่ที่นี่เราพอตอนเราจากนั้นเราก็ดึงขึ้นมาเลยเนาะ
จริงเราก็คว่ำได้
อืมแก
ถ้าราคายังไม่ดีเราก็
แกไปดูงานมา
เออราคายังไม่ดีเราก็เก็บเข้านะในร่มเพราะไม่โดนน้ำก็ไม่ไม่ไม่ยุบอยู่แล้วไม่แห้งไม่แตกหน่อถูกไหม
อืม ใช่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 
ผมรอราคาแปดสิบบาทก็ได้เวลาขาย
อืม อืม
ตอนเขาขายเขาขุดกันเนี่ยขุดกลางแดดหน้าแล้งผมไม่ไม่ไม่ผมอยู่ในร่ม
อืม
ทำงานในร่มไม่ไม่เอา
แต่จะมันก็จะง่ายกับเรา มันจะยากตอนแรกเนาะแต่ตอนเราก็เก็บเก็บเก็บ
ทีแรก เก็บก็จะไปคิดอะไรเยอะเลยครับก็คว่ำลง
ผลิตภัณฑ์ผลิ เก็บผลิตผลเราก็จะ
เขย่า เขย่าแล้วก็ของเขาก็จะเป็น
ตอน เราจะสะดวกอีตอนคนที่นั่งไม่ลงนี่แหละ
ฟัง
คนติดพุงคนมีพุงนี่แหละ
อ๋อนั้นต้องไปลดเอาเอง
คนแก่ คนแก่ปวดหลังปวดเอวทั้งเงี้ยมา
สรุปแล้วดินดินหายไปไหนดินหายไปไหนไหม
มันก็อยู่ในนี้ไม่หาย
ก็อยู่นี่ก็ใช้รถแทรกเตอร์ดันรวมรวม
อืม แต่ไม่มีรถ
แล้วก็ปรุงปุ๋ยเข้ามาใหม่
แต่ที่บ
แล้วก็กรอกคืนซะ
แต่ผมไม่มีแทรกเตอร์เดี๋ยวผมมีแต่อีจอบอีบก
คำว่าแทรกเตอร์นี้ก็รถ รถไถนั่งขับนั่นแหละ
อ๋อ
เออครึ่งชั่วโมงเขาจะเอากี่บาทสามร้อยลงทุนอ่ะ
ไม่รู้ผมอยู่ อ๋อแทรกเตอร์ชั่วโมงสามร้อยผมไม่รู้ผมอยู่กรุงเทพ
อืม
ผมเพิ่งออกมาอยู่บ้านนอก ผมเพิ่งรู้จักหรอกแทรกเตอร์อีแท็กอีเต็กแมคโคร
รถนั่งขับอะรถไถนั่งขับที่มีผ่าน
งามเนาะ
ดัน
นี่ก็สอบนึงเนี่ยแกเคยทำได้เนี่ยนะปุ๋ยเนี่ยก็ได้กิโลนึงนะเนี่ย กิโลนึงเนี่ยถ้าเกิดเราไปได้ขายปลีกเราก็ได้แปดสิบบาทแล้วเนี่ยเนี่ย
ถูกครับ
แปดสิบบาทเนี่ย
ปลูกปีนี้ได้กินปีหน้านะกระชายนะไม่ใช่ว่าปลูกแล้วก็จะไปกินเลย
เออ ปลูกชาตินี้ได้กินชาติหน้า
ปลูกปีนี้มันก็จะไปเก็บ เมษาพฤษภาต้นต้นพฤษภานั่นแหละ
อืม อืม แล้วถ้าเกิดปลูกชาตินี้ได้กินชาติไหน
มันก็ได้กินชั้นนี้แหละครับมันคงไม่มีได้กินชั้นหน้าหรอกได้กินชั้นนี้แหละ
กูกวนผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่โมโหเล่นผู้ใหญ่แกไม่เคยโมโหใครหรอก
อืม
แต่ใจดีผู้ใหญ่โมหกเนี่ยเนาะไม่งั้น
ก็ นี่แหละ ราคาได้เห็นผล
ถ้าใจไม่ดีในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่แต่งตั้งให้เป็นข้าราชการหรอกดูแลพี่น้องประชาชน
กึ่งเทาๆไม่ใช่ข้าราชการโดยตรงหรอกก็
เอ อ
เวลายากขึ้นอ่ะมันก็เก็บง่ายกว่าไอ้คนคนแก่ส่วนมากไปนั่งกลางร่มถอนกันผมเห็นแล้วโอ้โห
อืม โอเค โอเค ผู้ใหญ่ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้ความรู้วันนี้ครับ
ครับครับ
ขอให้ผลิตผลผลิตภัณฑ์งอกงาม
ก็ฝากปุ๋ยนะปุ๋ยปุ๋ยซึ่งไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะ
มากเท่าทวีคูณ ครับครับแกออร์แกนิกครับ
มีมีอีกมีอีกเดี๋ยวก็ดูผล
ที่แกที่แกไม่ใช้เคมีไม่ใช่หรอครับ แกไม่มีตังค์ซื้อครับกระสอบละพันกว่าแกเลย
แพงแพงผมไม่ใช้เคมีแน่นอน
ไม่ใช้ครับ
ใครยังไม่รู้ใช้อะไร
เมื่อ แกจะแนะนำให้ใช้ขี้งัวครับ เพราะว่า โอ้ยอย่าไปซื้อเคมีเด้อมันแพง กระสอบละพันกว่าก็เอาแบบซี่แหละ
นี่นี่หัวกระใส่ได้จักมือวะ
โอ้ยงามตัวนี้งามงาม เดี๋ยวจะเฮ็ดตามอยู่เนี่ย
สองมือวะ
เออตา
ไผ่ทองไผ่ทอง
เออ
เออ
คือหัวเชื้อเอเคเอ็ม
ไผ่ทองแล้วก็มีหัวเชื้อนี่ก็คือ หนึ่งชุดผสมได้สามกระสอบเนี่ยผมใช้ยันเก็บเกี่ยวได้เลย
อืม งามเนาะ
ต้นทุนรวมหนึ่งพัน ต้นต้นอ่ะหนึ่งพันหกสิบบาทหนึ่งพันสี่สิบบาทชุดหนึ่ง
อืม กระสอบปุ๋ยแล้วก็สะสมของเราไว้
ครับแต่ว่าพื้นฐาน
กระสอบใบหนึ่งเราแบ่งเป็นสอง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 
สองเออ
สองอะไรนะ
อืม
สองใบ
ของได้สองใบ
เออได้สองใบได้สองหลุมเนาะดีดีตัวเนี่ย
ได้สองใบ แล้วเท่ากับต้นทุนค่ากระสอบอะใบละใบละบาทถุงละบาท
อืม เออใบละบาทเนาะปุ๋ยเราก็ไม่ต้องใช้เพราะเราไม่มีเงินซื้อ
อืม
เราก็ ปุ๋ยหัวพัง
นะเดี๋ยวเจ้าเจ้าก็เฮ็ดคือเล่าล่ะจักเย็บเออจักเย็บก็มี
เทสเทส เออเออไม่เอาหรอกเกรงใจ
อืมดินดินของเจ้ามันแข็งมาเอาของน้ำมูนี่ล่ะมีวัตถุดิบ
เกรงใจ
มันก็ใช้ดินพื้นเหมือนกันนี่แหละมันอยู่ที่ส่วนผสมเราจะทำให้มันเกิดจุลินทรีย์คุณจะเอาฟอสเฟตเอาไนโตรเจนเยอะอะไรมันก็อยู่ที่ส่วนถูกปะ
เออ อืมแต่แต่ในไนโตรเจนหาได้ที่ไหน
ในในไนโตรเจนก็เป็นจมูลมูลสัตว์ประเภท ขี้โคกระบือนะ
อืม
แต่ถ้าไป
โคโคนี่แปลว่าอะไรวัวป่ะ
วัววัวกับควาย ขำตัวเองเลยเนี่ย อ่าถ้าจะให้เป็นพืชดอกพืชพืชซึ่งซึ่งออกดอกนะครับไม่ใช่ลงหัวเนี่ยก็คือขี้ไก่เนาะ
อืม เออขี้ไก่มันหายากที่ละ
แล้วก็สีจะสวยดอกไม้อะ
อื มแกแก
มันหาไม่ยากเลยไก่เต็ม
แกจบเกษตรมาด้วยเนี่ย
ฮะ
แกไปขโมยมะม่วงเขาเขาเลยไล่ออกจากวิทยาลัยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
แย่แกเล่น เอาแค่นี้แหละพี่น้องผู้ใหญ่เพิ่นจะเฮ็ดงานเพิ่นมากวนเพิ่น ปาปะลาน
ลืม